สวัสดีครับเลขสีพ่นรถยนต์ CPK ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการพ่นสีแก้วนะครับ สูตรของผมนะครับสำนัก CPK นะครับผมคุณจะได้สีแดงแก้วแบบใสๆโหดๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ สูตรของผมจะไม่เหมือนของใครนะครับ และราคาของมันก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ คนที่จะมาซื้อสีแดงแก้วผมนะครับ จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันปล้นกูวะแนวนั้นเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณจะต้องรองพื้นด้วยสีดำก่อนนะครับผมสีแดงแก้วของผมนะ แล้วก็พ่นด้วยพ่นตามด้วยสีรองพื้นบอลนะครับ ของน้ำแก้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันปะ ขั้นตอนแรกนะครับ แดงแก้วสูตรของผมนะครับ มันจะต้องรองพื้นเตรียมพื้นด้วยสีดำนะครับ สีเทาอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ามิติสีนะครับ ที่ปล่อยออกมามันจะน้อยนะครับ ผมแนะนำว่าต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับแล้วเราก็ไปพ่นสีบอลนะครับ ทับลงบนสีดำอีกทีนะครับ ก็คือพื้นแก้วนะครับผมป่ะ จากตะกี้นะครับที่แผ่นนะครับมันเป็นสีดำนะ ตอนนี้ผมก็ได้ไปพ่นสีพื้นบรอนซ์นะครับอลูมิเนียมมาแล้วนะครับผม จะเห็นได้เลยนะครับ หน้าตรงเขามีความใสเปล่งเงินมากๆนะครับ เพราะว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์ก็ค่อนข้างจะเกรดสูงนิดนึงนะครับผมก็คืออลูมิเนียมไฟไบของ Cromax นะครับ AM98 นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมก็จะไม่บอกนะครับ วิธีการทำของผมนะครับ มันทำยังไงนะครับ นี่การใช้พื้นดำนะครับ มันก็จะช่วยทำให้หน้าข้างของเขานะครับ มีความลึกนะครับผมแล้วก็ดำออกเข้มๆหน้าตรงนี่ก็เปล่งเงินๆนะครับ มันเลยทำให้ตัวแดงแก้วของผมนะมีความพิเศษตรงคือมันแบบ มันดูขับสีนะครับ แต่หน้าข้างลึกนะครับผมก็คืออันนี้เลยความลับของผมนะครับ ไม่เอากระป๋องสีมาให้ดูนะ เดี๋ยวพวกเอาไปแกะกันรั่วเลย <laughs> เดี๋ยวก็ขั้นตอนน้ำแก้วของผมนะครับ ก็ไอตัวน้ำแก้วเนี่ยจะเป็นระบบแบบเงาในตัวนะครับ คุณจะได้ความใสแบบอย่างนี้เลยนะครับ น้ำแก้วของผมนะครับ มันก็สามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์แบบตัวท็อปนะครับ ผมจะใช้เป็นแบบเงาในตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวน้ำแก้วของผมนะครับ ผมก็จะใช้เป็น M100 นะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ มันคือ 1200S ของ Cromax นั่นเองนะครับผม เราก็ ผสมในอัตรา2 ต่อ 1นะครับ ผสมกับตัวเร่งนะ ตัวเร่งก็จะมีทั้ง 123 แล้วก็ 125S นะครับ ผสมในอัตรา2 ต่อ 1นะครับผม นี่คือน้ำแก้วของผมนะ จะเป็นระบบแบบเงาในตัวนะครับผม เดี๋ยวเปิดแป๊บหนึ่ง <coughs> ก็กะโดยประมาณนะครับ หรือว่าใครตวงได้ก็ดีนะครับผม แต่ของผมนะครับ จะกะโดยประมาณนะครับ เขาเรียกว่าเซียนนะครับผม ไม่ใช่เซียนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับตัวน้ำแก้วของเขาก็จะเป็นน้ำ candy ใสๆแดงๆเข้มๆนะครับผม ป่ะเดี๋ยวมาพ่นกันดูนะครับผม ไป พอมันแห้งเสร็จสรรพแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับแดงแก้วสูตรของผมนะครับบอกได้เลยแม่งเป็นอะไรที่ใสฉ่ำมากนะครับผม นี่ก็เป็นแดงแก้วแบบ 2K นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับแดงแก้วตระกูลสีแก้วนะครับสูตรของผมนะครับ ว่าทำไมเขาถึงทำกันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันคือแดงแก้ว 2K นะครับ เดี๋ยววันนี้จะอธิบายด้วยนะครับมันมีแก้วเก๊ด้วยนะครับผมเห็นเยอะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับรู้กันนะครับแดงแก้วมันมีเก๊มันมีแท้ยังไงนะครับไป้า สำหรับเจ้าแดงแก้ว 2K พวกนี้นะครับที่ว่ามันทำยากนะครับก็เพราะว่ามันแห้งช้านั่นเองนะครับผม ไอ้ 2K เนี่ยกว่ามันจะเซ็ตตัวนะครับฝุ่นไม่ลงเนี่ยมันใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าใครพ่นแบบไม่มีห้องนะครับหรือว่าพ่นกลางแจ้งเนี้ยผมรับประกันได้เลยว่าฝุ่นแม่งลงก่อนแน่นะครับทำไม่ค่อยจะจบกันนะครับผมโดยส่วนมากนะแล้วความพิเศษของเจ้าสีแดงแก้ว 2K พวกนี้นะครับคือมันจะเป็นเงาในตัวนะครับผมคือมันจะเงาแบบนี้เลยนะครับหรือว่าเราจะเคลือบทับก็ได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เคลียร์เป็นผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันนะครับผมแล้วควรจะทิ้งช่วงให้มันแห้งเซ็ตตัวนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้มันแบ่งชั้นกันนะครับผมก่อนที่จะเคลือบนะครับ กรณีเราจะเคลียร์ข้ามค่ายนะครับควรพ่นไอตัวน้ำแก้วเนี่ยทิ้งไว้ข้ามวันนะครับแล้วก็มาทำการลูบหน้าแล้วก็เคลียร์ทับได้เหมือนกันนะครับอันนี้กรณีเคลียร์ข้ามค่ายนะครับถ้าเราจะเคลียร์ต่อเนื่องควรจะใช้เป็นเคลียร์ผลิตภัณฑ์เดียวกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาพูดตัวหัวเชื้อสีแดงแก้วนะครับผมพวกหัวเชื้อแดงแก้วเนี่ยผมเห็นหลายๆที่นะเอาหมึก eco solvent มาใช้เป็นน้ำแก้วนะครับผม <laughs> ผมเคยเห็นจริงๆนะไอตัวหมึก eco solvent นะครับมันจะเป็นขวดหน้าตาแบบนี้นะครับผม มันเป็นหมึกของเครื่องพิมพ์นะครับผมและเขาเอามาทำละลายกับกาวนะครับเพื่อไอ ให้มันดูเหมือนน้ำแก้วนะครับเพราะไอหมึก eco solvent เนี่ยมันมีความเข้มข้นสูงมากนะครับผมไอเจ้าหมึกพวกนี้นะครับมันมีความเข้มข้นสูงก็จริงนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานนะครับมันจะอยู่ประมาณ2ปีนะครับใครเคยพ่นสีแดงแก้วแล้วมันซีดไวอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะโดนไอตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะผมเคยทำร้านเกี่ยวกับสติกเกอร์มาก่อนนะครับผมรู้อยู่ว่าไอตัวเนี้ยมันเอามาใช้งานแบบไหนแล้วก็อายุการใช้งานมันเท่าไหร่นะครับน้ำแก้วจริงๆนะครับมันจะมาแบบเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็คือ Special Color นะครับมีทุกแบรนด์นะครับส่วนมากจะมาเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเราเห็นเป็นขวดใหญ่ๆนะครับเป็นสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงอันนั้นไม่ใช่นะครับมันคือหมึก Eco Solvent นะครับผมแล้วแดงแก้วนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ1นะครับก็คือใช้ตัวหัวเชื้อแก้วนะครับผสมกับกาวใสนะครับ พวกเนี้ย มันก็จะไม่ได้เคลียร์ใสแบบบริสุทธิ์จริงๆนะครับมันไม่เหมือนกับไอตัวที่2นะครับที่ใช้เป็น clear เลยนะครับเพราะว่า clear มันมีความใสค่อนข้างสูงนะครับมันก็เลยทำเป็นน้ำแก้วได้ดีกว่านะครับไอแบบที่1เนี่ยมันจะมีความขุ่นนะครับส่วนมากเขาจะใส่มุกกันนะครับไอแบบที่1นะใส่มุก เข้าไปนะครับเพื่อไอขับตัวความขุ่นของไอตัวกาวใสเนี่ยให้มันดูเหมือนแบบดูแก้วๆนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่แก้วนะครับแก้วแท้ๆคือมันจะต้องใส่กับ clear นะครับแล้วเป็น 2K นะครับไอแบบที่2เนี่ยส่วนมากเราจะเจอในศูนย์บริการนะครับข้างนอกจะไม่ค่อยเห็นหรอกไอแบบที่ผมทำเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในศูนย์นะครับเพราะในศูนย์บริการนะครับ ยุทโธปกรณ์ของเขาจะดีกว่านะครับพวกห้องพ่นกาอะไรพวกนี้เขาจะพร้อมกว่านะครับส่วนมากงานข้างนอกเขาจะใช้เป็นแบบธรรมดากันนะที่เป็น 1K นะใส่ทินเนอร์แล้วพ่นได้เลยเพราะมันจะแห้งไวและทำงานง่ายนะครับผมแล้วถามว่าแบบไหนมันดีกว่ากันนะครับถ้าคุณชอบความใสความฉ่ำของแก้วนะครับควรจะทำเป็นแบบ 2K นะครับผมเพราะว่ามันจะดูแบบ มันจะเป่งมันจะชัดมันจะใสมันไม่เหมือนแบบไอ้แบบที่1นะครับที่ว่าใส่กับกาวนะครับที่เป็น 1K พวกนั้นมันจะมีความขุ่นนะครับมันก็คือกาวเรซินนั่นเองนะครับมันไม่เหมือนกับ clear พวกนี้นะครับ clear มันจะบริสุทธิ์กว่ามันจะใสกลิ้งไปเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเก็บเกี่ยวกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ